ทำการติดเบอร์กันแล้วนะคะ ติดเบอร์กันแล้ว เตรียมการตรวจสภาพรถค่ะ
ติดป้อมทับเลย
แล้วแต่พี่อะพี่จะโชว์ตรงไหนโชว์ได้เลย ได้หมด
นี่ทับติดเปียเราเลยเหรอ
เบอร์อะไรคะ
เบอร์สิบเก้าครับ
นี่สิบเก้าโซโซ
งวดนี้เลยครับ
งวดนี้ด้วย ให้หวยอีก <laughs> นี่ช่างหมายเบอร์อะไร
สี่เก้าครับ
นี่นะคะทุกคน เชียร์ตามเบอร์ได้เลยค่ะ ช่างหมายสี่สิบเก้าค่ะ อันนี้โอขับนะคะ เบอร์ เอ้ย เออ ช่างหมายสี่สิบเก้า อันนี้โอขับเบอร์สิบเก้า
เก้า
เบอร์สิบเก้าค่ะ กำลังติดเบอร์นะคะ เพื่อไปตรวจสภาพรถนะคะ เรายังไม่ได้ตรวจสภาพรถไปเอาเบอร์มาก่อน ติดเบอร์เสร็จแล้วเราก็จะไปตรวจสภาพรถกัน ยังเหลือรถพี่ขวัญอีกหนึ่งคัน นี่ โอ้ย เนเนติดให้ดีนะ
เนี่ยครับเน้นติดป้ายอยู่ครับเดี๋ยวไม่หลอก
เบอร์นี้เบอร์แชมป์นะ
เหมือนจะใช่นะเหมือนจะใช่นะเหมือนจะใช่
อะไรนะ เออ เฮ้ย ใช่เลยพี่ว่า
ใช่เลยใช่ไหม
เออ
มันต้องเป็นอย่างนั้นครับ
<laughs> เป็นไง ไม่เคยยอม สภาพรถกัน นี่ คนขับ คนขับนั่งเฝ้าเลยนะ
ครับ
เออ โซโซ่ เอาไง
ทำยังไม่เสร็จพี่
เอา
รถทำยันแข่งครับ
ทำยันแข่ง
<laughs> ทำยันแข่ง
วันนี้เอสแรก
ครับ
เอสแรกกลางคืนด้วยสองทุ่ม
อ่าทำกัน
ต่อยฟันเนี่ย
ยันแข่งครับ โอ
กดปุ๊บ้ พอกดมันก็ยิงไอ้ตัวนั้นเป็นออโต้
ช่างไฟไดโนกาลาดว่าไงครับ
ไอ้
สู้ไหมครับ
ไอ้ช่างโชค
เอาช่างโชคอ๋อ
วันนี้ช่างไฟจำเป็นเฉยๆ
อ่า
ช่างไฟในทีมเนี่ย
อ่าช่างโชคเออ
ช่างไฟในทีมช่างจำเป็นของเรา
ไดโนกาลาดครับ
ในทีมเป็นได้ทุกอย่าง
อ่าบริการ อย่างนี้จะเขาเรียกว่าไงอ่ะอ่
นี่
อะไรพี่
าทำสัญญาไว้ตลอด
ไม่ขอ
อายุ
ไม่ขออะไรนอกจากโกโก้ปั่น
ฮะ
เลี้ยงง่าย
อ่ะ ใครอยากเลี้ยงนี่คนนี้เลยโกโก้ปั่นของโปรดเขาเลยจริงๆ
เออ อ่า อ่า อ่า
ครับค่าค่าแรงเขามีแค่โกโก้ปั่น
โกโก้ปั่น
เออโกปั่น
ต่อไฟค่ะ ต่อไฟไม่มีอะไรอะรถเราพร้อมหมดแล้ว แต่อยากจะบอกว่านักขับเราอะยังไม่เคยลองรถเลยอะ
เหลืออีกนิดหน่อย เก็บงานอีกนิดหน่อยเก็บมาสองอาทิตย์แล้ว
เหลือ เหลือนิดหน่อย เออ
เดี๋ยวไม่ <laughs> เหลืออีกนิดหน่อย เออเก็บงานอีกนิดหน่อยเก็บมาสองอาทิตย์แล้วยังไม่เสร็จเลย
ปั่นปั่นปั่น นี่ไปดูด้านหลัง เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังเขาทำอะไร อ๋อ สติ๊กเกอร์ เสือป่า อะไรอ่ะ
หรือป่าสแควร์
ส สสแคล
สแควร์
สแคล <laughs> อ่ะทุกคน
สแควร์
อ่านนี่ มันคืออะไร
เสือป่า
เสือป่าสแคลสแคลนะพี่ลีอ่านว่าสแคลนะ <laughs> คันนี้ยังไม่เคยมีสติกเกอร์
อ่าน อ่านอะไรก็ได้ครับ ให้มันติดรางวัลนะ
เฮ้ยมันติดรางวัลเอาที่หนึ่งไปเลย
<laughs> เรามาไกลครับ ขอสักถ้วยหนึ่ง
เออขอสักถ้วยหนึ่งถ้วยไหนก็ได้ เห็นถ้วยเขาเยอะแยะแล้วเนาะ เขาต้องมีถ้วยเราบ้างอะ คันนี้ยังไม่เคยติดสติกเกอร์อะไรเลยนะคะ ยังไม่เคยลงสนามรุ่นไหนเลยหรือสนามไหนเลย ขอมาสนามใหญ่เลยดีกว่า สนาม NASChallenge สนาม ใหญ่ของทางใต้เมืองตรังระดับประเทศไทย สนามที่โหดที่สุดของประเทศไทยคือ NASChallenge ที่ตรังเนี่ยแหละค่ะ ปีนี้ขอลง
เก็บได้ตั้มที่ไม่ตกให้เลยพี่ไหน
ขอลงหน่อย
อ้าวแล้วโตโตต้าเมืองตังอยู่ไหนฮะติดแล้ว
อันนี้เหลือแค่ไม่เดียวแล้วกูขอดูมา มีเหลือมีเส้นหนึ่งจานดำจาน กูบอกแม่งเรือป่าไอ้นั่นนะฮะพอ เรือเล่น
อ่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ของพี่ขวัญนะคะ น้องเขียวใบเขียวอะไร เดี๋ยวค่อยหาชื่อให้ใหม่
เกี่ยวมาตู
เขียวมะตูม เอาละช่างหมายตั้งชื่อให้แล้วเขียวมะตูม <laughs> อันนี้พี่ขวัญ ทีมเพื่อนกันนะคะ ติดเบอร์ สี่สิบสองค่ะ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองค่ะ เออเนอะคนเรา ทีมเพื่อนกันของพี่ขวัญนะคะ เบอร์เจ็ดสิบสองนะคะนี่
โตต้ากินนะฟ้าพงเลย
อีกหนึ่งคันนะคะ ที่ลงแข่ง รุ่น hardcore ค่ะ ช่างหมายติดให้เลย เอติดให้เลย นี่ อย่างสวย เป็นเบอร์แรกของคันนี้เหมือนกันค่ะ เบอร์เจ็ดสองสนาม NASChallenge
เออเออแล้วติดตรงนี้ก็ได้
ไปค่ะ รถช่างหมายนะคะ
ไม่เป็นไรถ้าติด
เดี๋ยวรถช่างหมายจะไปตรวจสภาพรถก่อนค่ะ
ติดไม่ได้หรอก
ซื้อเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะไปตรวจสภาพรถแล้ว เดี๋ยวไปก่อนเลยคันแรก
แต่ไอ้
นี่ครับเป็นผู้จัดเกมการแข่งขันรายการนี้หลังจากที่ว่างเว้นกันมานานนะครับตลอด สี่ห้าปี
ก็
มาจากสภาวะการนะครับโรคระบาดโควิด สิบเก้า นั่นเอง ก็ รายการนี้ถือเป็นรายการใหญ่อีกหนึ่งรายการของประเทศไทย
เดี๋ยวตรวจสภาพรถกันค่ะ
และยิ่งกว่านั้นเป็นรายการใหญ่ที่สุดนะครับสำหรับพี่น้องชาวภาคใต้นะครับที่เดินทางมาแข่งขันสำหรับออฟโรดของพวกเรา แล้วก็ผมดีเจเผือกวัชรชัยครับอยู่กับทุกๆท่านนะครับในวันนี้จนถึงวันสุดท้ายของเกมการแข่งขันนะครับสำหรับรายการแข่งขัน NASChallenge สองพันยี่สิบสอง นะครับวันนี้เราอยู่บริเวณจุดแรกก่อนนะครับก็คือ Night เอส เอส นะสำหรับในช่วงค่ำเย็นวันนี้ แข่งขันก่อนเริ่มต้น ก็จะอยู่กันที่นี่กับบริเวณลานอเนกประสงค์ใกล้กับโรบินสันและด้านข้างของอนุสาวรีย์พระยารัษฎาครับก็ถูกวางเกมการไว้เป็นสนามแข่งขันสำหรับในช่วงเย็นวันนี้และเป็น
ตรวจสภาพเสร็จเรียบร้อย อ๋อ สวัสดีค่ะพี่บาส
สถานที่นะครับสำหรับกองอำนวย
สวัสดีครับ
อันนี้
การในการ
ก
ทีมแอค
รับลงทะเบียน็
ค่ะแนะนำตัวเลย
ตรวจสภาพและ parc fermé ของรถทุกๆท่านนะครับ
ตัดจิตสง่านะครับคุณอาจจะคุ้นเคยกันดี
ดังนั้นผมขออนุญาตแจ้งกำหนดการไว้สำคัญทั้งหมดสี่ข้อด้วยกัน
สนามนี้มามีหน้าที่มาเชียร์เพื่อนกันสี่คูณสี่ให้ได้แชมป์ครับมีเท่านั้นเองครับ
แจ้งเพื่อนๆพี่นักแข่งและทีมงาน
อันนี้
<laughs>
นักแข่งทุกๆท่าน
เสื้อแนทใช่ไหมคะเสื้อแนทเสื้อ
อะไรนะ
สี่ข้อสำคัญสำหรับ
เสื้อแนทครับ
เอาสวยมากนะ
วันนี้นะครับก่อน
อันนี้มี
คะทุกคน
เกมการแข่งขัน
จำหน่ายถ้าเป็นนักแข่งจะเป็น
มีจำหน่าย
สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการแข่งนะครับช่วง
สีขาว นะครับอันนี้ก็จะมีจำหน่ายเพื่อจะเป็น
Night เอสครับ แต่สี่ข้อนี้มีอะไรบ้างนะครับ
สมทบทุนให้กับทางชมรม นะครับในการจัดงานในปี
อือฮะ
หนึ่งก็คือหลายท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับนำ
ต่อๆไป
โอเคค่ะ
รถมาตรวจนำรถมาเข้าตรวจ
แต่ถ้าเป็นนักแข่งจะเป็นสีขาวนะ ก็มัน
มี
สภาพนะครับแล้วก็
จะเลอะๆหน่อย
อ๋อค่ะ
คน
จะเลอะๆหน่อย
มาทำการลงทะเบียน
กระซิบกระซิบพี่บ้านหน่อยดิ
นะครับ
ก็
สนามนี้เป็นยังไงบ้าง
เพราะวันนี้คือสองข้อเลยนะครับหนึ่ง
ก็อย่างที่เห็นนะครับน้ำโหดหินมีครบรถทุกอย่าง
มาที่กองอำนวยการนะครับเพื่อทำการลงทะเบียนรับสติ๊กเกอร์
body ก็น่าจะมีซ้ายขวาน่าจะบุบซ้ายบุบขวาน่าจะมีบ้างครับแต่ไม่ยะแต่เขาเรียกว่าไงอ่ะเนื่องจากฝนมันตก
และ นะครับของที่ระลึกไม่ว่าจะเป็นเสื้อแล้วก็เบอร์ต่างๆนะครับ สองนำรถไปตรวจสภาพ
สองวันที่ผมลงมาเนี่ยตกตลอดเลย
ติดสติ๊กเกอร์ไว้ให้พร้อมเลย
ไม่มีหยุดให้พักเลยเนี่ยมีวันเนี้ยหยุดให้พักนะ
ไม่อนุญาตให้มาติดบริเวณหน้า parc fermé นะครับ
แล้วสนามเนี้ยพี่บาสเป็นสนามที่โหดที่สุดของประเทศเลย
ถึงบริเวณ parc fermé แล้วนะครับให้
สนามโหดที่สุด
ไหม
จับได้ห้าม
ไหมก็
เขาพูดกันแบบนี้มา
เบิ้ลนะปิงปอง
ใช่ใช่เรียกได้ว่ามันมันเป็นการธรรมชาติ
ถึงนะครับ
อ่า
โดยที่ไม่ใช้แมคโครสรรสร้างอะไรเลย
ซุ้ม parc fermé แล้วนะครับซุ้ม
ค่ะ
ตรวจสภาพแล้วรับรถต้องพร้อมเลยนะครับ
ก็คือ ปักลายเข้าป่า บางบางเอสก็คือสไตล์ก็คือหน้าผาเลย
แล้วก็สามนำรถเข้าบริเวณ parc fermé
อย่างนั้นเลยครับคือธรรมชาติล้วน
เพื่อทำการคาราวานนะครับย้ำว่า
ธรรมชาติ
ๆใช่ใช่ร้อย
ทุกคันนะครับ
ความโหด
ต้องการธรรมชาติเนี่ยงานนี้ผมบอกเลย
ต้องคาราวานนะครับ ต้องคาราวาน
หนักที่สุด
ต้องมาต้องมาที่นี่
เพื่อทำการ พิธีเปิดตีธงเกมการแข่งขันในช่วงเย็นวันนี้ด้วยนะครับ
ต้องมาต้องมา ถ้าคุณจะแข่งออฟโรดคุณต้องผ่านสองรายการคือสิบเซียนกับแนน
เพราะถือว่า เกมการแข่งขันนะ
อ๋อ
สองรายการนี้เท่านั้นเด็ก
ครับทุกท่านจะได้ปล่อยตีธงจากผู้หลักผู้ใหญ่
ยอด
ยอดที่สุดแล้วครับ
เป็นขวัญกำลังใจสำหรับทุกๆ
เพื่อนกันมาแล้วค่ะทุกคน
ใช่มาแล้วครับ
ท่านนะครับโดยเฉพาะพ่อเมือง
อ่า
ชิมละนี่เพื่อนกันมาปีแรกใช่ไหม
นะของเราจังหวัดตรังไม่ว่าจะเป็นทางนายกอบจ
ใช่ค่ะ
ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อน
ไม่ว่าจะเป็นทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับและผู้บริหารจาก
นะครับแต่ถ้ามีโอกาสคว้าแชมป์ก็เอาเลย
ค่ะ
นะ
ขอบคุณค่ะ
ปีแรกที่มาแล้วได้แชมป์ด้วยเนี่ยผมว่าดังแน่นอน <laughs>
สปอนเซอร์หลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางหน่วยงานรัฐและเอกช นะครับ
ขอให้ได้ขอให้
และยิ่งไปกว่านั้น
ไม่ได้แต่ต้อง
โดน
นะครับเราทำการคาราวานเพื่อประชาสัมพันธ์นะครับเกมการแข่งขันนะครับที่จะเป็นประโยชน์
บอกเลยว่ารุ่น hardcore เนี่ย ยี่สิบสองคันนะถ้าถ้าจำมาไม่ผิดที่ฟังมานะ
ใช่
ต่อ
แล้วเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้นเลย
นะครับพื้นที่นะครับในเกมการแข่งขันในแต่ละครั้งนะครับที่ตามจังหวัดต่างๆนั้น
แล้วผมบอกเลยนะรุ่นนี้น่าติดตามมากเลยตัวแรงๆมาทุกคนเพื่อนกันสี่คูณสี่มหาชัยออฟโรด
ยิ่งไปกว่านั้นรายการใหญ่อย่างนี้นะครับเราจัดเนี่ยนะครับในเรื่องของหอการค้านะครับเรื่องของเศรษฐกิจในเชิงพัฒ
เปอร์ออฟโรด ท่าขนุน
นะครับเรียกว่า
ครบ
เราจะช่วยนะครับในเรื่องของการกระตุ้นไปเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแต่ละทีมเนี่ยบอกได้เลยว่านำเม็ดเงินมาใช้
ชัยอะไรยนต์มาที่สองนอ บอกเลยว่า แต่ละคนนี่ โอ้
หนักมากเลยอะ
สำหรับเกมการแข่งขันในแต่ละสนามเนี่ย
ไปสู้กันในสนามดีกว่า
ไปสู้กันในสนามใช่
ไม่น้อยหรือไม่ต่ำกว่าห้าหมื่น
ก็มาสู้กันในสนามดีกว่าครับ
นะครับ
สนามนี้เจอกัน
ผมพูดแบบอย่างน็อกเลยนะครับว่ามีห้าหมื่นนะ
จอดไว้เฉยๆมันวัดอะไรกันไม่ได้เจอ
ค่ะ
ครับถึงมาเล่นการ
กันที่สนาม
ไปเจอกันที่สนามค่ะ
แข่งขันกันได้
ครับฝากไว้ด้วยครับ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ในเบื้องต้นหลายท่านได้มองหน้ามองตาแล้วบอกไม่ใช่พี่เผือกกำลังไลน์บอก
อันนี้ตรวจสภาพเป็นไงบ้างช่างหมาย
มันมากกว่านั้นครับพี่นะครับ
เป็นไงบ้างเรียบร้อยผ่านแล้วเรียบร้อย
ฉะนั้นเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่านะครับการประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อเปิดเกมการแข่งขันนะครับต้องขออนุญาตพี่น้องชาวจังหวัดตรังด้วยนะครับก็ประชาสัมพันธ์ในเบื้องต้นแล้วนะครับสำหรับ
อ๋อไปเก็บตัวได้เลย สบายเลยเราเช็คผ่านเรียบร้อยแล้วค่ะรถช่างหมายคันแรก
พิธีเปิดในการตีธงนะครับการพบแข่งทุกๆท่านนะครับได้ทำการตีธงปล่อยตัวนะครับไปคาราวานมาสนามแข่งกันนะครับในช่วงเย็นค่ำวันนี้
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะ สนามนี้ไม่มีอะไรเยอะไม่มีอะไรมากมายกติกาก็คือกติกา
บริเวณหอนาฬิกาแล้วก็ขออภัยนะครับพี่น้องชาว
รถเราผ่านมาหลายสนามแล้วคือไม่มีอะไรมาก
เทศบาลนครตรังด้วยนะครับในช่วงของเย็นนะครับก็จะมีพิธีเปิดนะครับบริเวณ
ไปค่ะไปค่ะ เก็บตัวได้
อนุบริเวณหอนาฬิกานะครับที่เทศบาลนครตรังนั่นเองแล้วก็จุดนี้นะครับเป็นจุดหนึ่งและจุดประสงค์หลักนะครับก็จะเป็นการแข่ง
ตอนนี้ทำการไหว้รถก่อนนะคะรถคันนี้ของเรายังไม่เคยลงสนามเลยค่ะทุกคน เราก็เลยทำการไหว้ ขอพรแม่ย่านางหน่อยค่ะ วันนี้ขออนุญาตนำรถลงสนามกันหน่อย สนามนี้เป็นสนามของ NASChallenge งานใหญ่ของระดับประเทศเป็นสนามที่เป็นสนามโหดสุดๆอ่ะ เป็นสนามที่โหดมากๆของประเทศไทยที่อยู่ทางใต้จังหวัดตรังเลยนะคะ มากราบไหว้กันหน่อยค่ะขอให้รับชัยชนะกลับบ้านค่ะทุกคน ขอให้ติดรางวัล กลับบ้านค่ะ และขอให้ปลอดภัยในการแข่งขันทุกการแข่งขันทุกเอสแต่ละเอสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยในทุกๆด้าน ปลอดภัยทั้งคนและรถ
ครับพี่ สวัสดีครับ เอ่อกำลังตรวจสภาพยังตรวจสภาพรถพี่สมัครเรื่องอะไรกัน
โอเค เรียบร้อยค่ะไหว้เสร็จแล้ว โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะสิบเก้านะคะคันนี้ขับโดยโอเนตั้ม
มี มีสี่คนนะ
และพี่โชอีกหนึ่งคนค่ะ พี่โชนี่ก็จะคอยเป็น spare ด้านหลังไว้
ครับใช่
เผื่อฉุกเฉินอะไรไว้เป็น spare คือแบบ
ครับรถ
เป็นผู้ช่วยค่ะเป็นผู้ช่วยก็พอพี่โช
ครับ
เป็นผู้ช่วยเผื่อ
ครับ
นักขับ ไม่พร้อมหรือยังไงเราสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนนักขับกันได้ค่ะ สามารถคันหนึ่งลงได้สามคนค่ะ ช่างหมายก็ได้ทำการเตรียมไหว้เหมือนกันค่ะ ขอขมาแม่ย่านาง แข่งรอบนี้ขอแชมป์ค่ะ ไร้คอค่ะของช่างหมาย สนามแนทเป็นสนามที่ไม่ธรรมดาค่ะทุกคน ไปค่ะคันที่สองค่ะ ไปตรวจสภาพรถกันค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าผ่านไหม เบอร์เจ็ดสิบสองค่ะ โอเคผ่านค่ะ ตรวจสภาพผ่านแล้วนะคะ เก็บ ไปค่ะ คันนี้ก็ไปตรวจสภาพรถนะคะทุกคนเบอร์สิบเก้าค่ะ เดี๋ยวมาดูการตรวจสภาพรถของคันนี้กัน จะเป็นยังไง ครับผม
ถึงนะครับวันนี้ก็มารับรหัส Wi-Fi ได้เลยนะครับผมทาง รถ เอ เอส ห้าจี ของเรานะครับผมนอกจากนั้นแล้วนะครับ
อ่าตรวจสภาพค่ะตรวจสภาพ ตรวจสภาพรถกัน
ทางเรายังมีในส่วนของตัวสมาร์ทโฟน ห้าจี นะครับที่นำมาจำหน่ายในวันนี้นะครับผมเพียงคุณลูกค้านะครับกำเงินมาแค่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับผมซึ่งคุณลูกค้าก็จะได้รับตัวสมาร์ทโฟนนะครับผม เอส ยี่สิบ ห้าจี กลับไปใช้งานได้เลยนะครับหรือคุณลูกค้านะครับมีตัวสมาร์ทโฟน ห้าจี อยู่แล้วนะครับผมแต่ตัวซิมการ์ดยังไม่รองรับหรือว่าแพ็กเกจ
เซ็นรับด้วยนะคะอันนั้นจะต้องเซ็นรับด้วย
ยังไม่มีของในส่วนของระบบ ห้าจี นะครับวันนี้คุณลูกค้าก็สามารถมาเปิดซิมกับเราได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมคุณลูกค้าก็
พี่ตายไปดีค่ะ
อ่านำบัตรประชาชนนะครับผมนำมาเช็คสิทธิ์หรืออยากจะได้ซิมเป็นแบบระบบเหมาจ่ายนะครับผมตกวันละสิบกว่าบาทนะครับผมคุณลูกค้าก็ มาดูที่บูธของเราได้เลยนะครับผมวันนี้เรามีเบอร์สวยเบอร์มงคลเบอร์เลขตองนะครับผมคุณลูกค้าท่านใดที่ยังยังยังเล็งอยากจะเปิดเบอร์ใหม่อยู่นะครับผมวันนี้ก็มารับบริการที่บูธของเราได้เลยนะครับหรือคุณลูกค้ายังไม่มีเน็ตนะครับผมหรือว่า
โอเคแล้วไหนดูดิ ผ่านค่ะโอเค เขาถามเขาถามเยอะเหรอ เรียบร้อยไปได้เลย เรียบร้อยมีอะไรป้า เรียบร้อยค่ะผ่านค่ะทุกคน ไม่มีอะไรแล้วโอเคผ่านทุกคันเลยทีมเราไม่มีคันไหน ผิดกฎกติกาใดๆนะคะพร้อมแข่งเต็มที่ค่ะทั้งรอบนี้ ไปค่ะเบอร์สิบเก้านะคะของเราคันนี้ มาค่ะมาฟังกติกาค่ะนะ
คะแนนคะแนนที่
มาเติมพลังก่อนอันนี้อะไร
เพราะบางปีเนี่ยเกมการแข่งขันคะแนนชนะการได้แชมป์ในวันเนี้ย
กาแฟเหรอ เอ้ยกาแฟกาแฟกินกาแฟเติมพลังก่อน
หนึ่งคะแนน
พี่
แค่นั้นเอง
อันนี้เป็นสิบคะแนนที่แบบมาแบบโดยไม่ต้องทำอะไร
<laughs> ชงชงชงเติมพลังเติมพลังนี่เรามาฟังกติกาดิฟกติกากันของสนาม
ใช่
มาเลยนะคะพี่เบรก
นี่
ประชุม
ค่ะพี่เบรกค่ะ
<laughs>
ประชุมนำรถเข้าคาราวานนะครับทิกเกอร์พินครับอยู่ตรงนี้แล้วเจอนะครับ
เดี๋ยวเราต้องฟังอีกยาวกับกติกานะ
พิทยาคลับอยู่ไหนเอ่ยผมไม่ก็บอกให้
เราโดบกาแฟก่อนที่นี่บริการดีมากเลยอ่ะ
นะครับวันนี้ไม่เชิญนะครับพิทยาคลับ
มีกาแฟให้เรากินด้วย
คุณปุ๊ครับกติมา
เชิญเลยนะคะเชิญเลยนะคะ
เออชงให้ด้วยน่ารักนี่นะคะ นักแข่ง
เอ็มพีสี่คูณสี่มาแล้ว
นี่นะคะ
เพราะว่าตอนนี้เราเราใกล้
มาแล้วนะครับ
เพียบค่ะเพียบ
เวลาแล้วนะคะใกล้เวลาที่ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าของพื้นที่นะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังกติกากันดิฟกติกา
อย่างทางเทศบาลนครตรังเนี่ยจะเดินทางมาต้อนรับด้วยตัวเองเลยนะคะ ดังนั้นขอความพร้อมนิดนึงนะคะ ที่ใต้เต็นท์กองบริการเนี่ยค่ะเราจัดที่นั่งเอาไว้สำหรับแขกทุกๆท่านเลย ไม่ใช่เฉพาะนักแข่งนะคะสตาฟหรือว่าทีมงานที่มาด้วยกันหรือว่า
แฟนคลับ
แฟนคลับหรือว่าคนที่มาชื่นชมนะคะแถวนี้นะคะ สามารถเข้า
อ่ะเซ็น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 เอาคะแนน
เชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
คะแนนสิบคะแนนเริ่มต้น
อย่าลืมนะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของสิบคะแนนนะคะ ได้มาโดยไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะด้านหน้านะคะ
เพราะว่าสำคัญนะครับเพราะต้องบีบบีบคะแนนด้วยนะครับ ต้องบีบกติกาต่างๆด้วยนะครับ
เชิญเลยค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึงนะคะทีม